ตัวแล้วหรือยัง
ลงตัวค่ะโมเพิ่งปิดกล้องไอ้นี่ไปค่ะอุบัติร้ายอุบัติรัก เรื่องหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ถ่ายทำคู่เวรอยู่ค่ะ
อ๋อ โอเคแล้วจะมันไม่มีปัญหาแล้วเพราะก่อนหน้านี้มันมีก่อนหน้านี้มีเปลี่ยนตัวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อจริงๆเรื่องเปลี่ยนตัวมันก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะในฐานะคนทำงานคือโมยอมรับการตัดสินใจทุกฝ่ายโมทำงานได้กับทุกคนอยู่แล้วค่ะ
หลายๆคนมันก็โยงไปเป็นเพราะว่าสาเหตุจากช่วงเมื่อตอนโควิด
ที่ออกมาไลฟ์สด
ที่เราไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย ที่เราไลฟ์แล้วที่แบบ
มันก็เลยส่งผลกระทบมากับงานเรา
มันส่งผลกระทบกับเรื่องละครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ที่เปลี่ยนตัวเหรอ
ไม่เกี่ยว
ใช่หมายถึงว่าโยง
แค่เปลี่ยนตัวเก้า
ไม่ใช่รู้แต่ว่ามันมีว่าแบบไม่มี
ไม่ไม่
มันกระทบบ้างไหมมัน
งาน
ไม่
กระทบกับเรา
ละคร
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีไม่มีค่ะ
แล้วมันกระทบอะไรไหมครับที่เราไลฟ์แล้วแบบที่เหมือนว่าใช้อารมณ์ในตอนนั้นน่ะหลายๆ
คอมเมนต์ที่
อ๋อ
คนบอกว่า งานละครแบบไม่ค่อยมีหายไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็จริงๆเรื่องไลฟ์เรื่องอะไรอ่ะมันก็เป็นเรียกว่าบทเรียนของโมค่ะ
เออ
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนของโมครั้งนี้ในชีวิตนะคะ
แต่ทางผู้ใหญ่ก็ยังป้อนละครให้เหมือนเดิม
ละครมีเหมือนเดิมค่ะถ่ายละครสองเรื่องเหมือนเดิมค่ะ
มันทำให้เราต้องระมัดระวังมากขึ้นไหมคะเวลาที่เราจะไลฟ์สดหรือว่าคุยกับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆเหตุการณ์นั้นน่ะอย่างที่บอกเลยก็คือเป็นบทเรียนราคาแพงมากเลยค่ะ
ครับ
อ่ะพี่ถามเรื่องพี่บี้เลยไปกินข้าว
ได้กินข้าวด้วยกัน
วันเกิดใครวันเกิดพี่บี้หรือเป็นอะไรนะ
วันเกิดพี่บี้
อ๋อวันเกิดพี่บี้ค่ะ
ที่ก็เป็นไอ้สลับกันไปสลับกันมา
สลับอะไร
ใจ story อ่ะ
อ๋อคือ เรื่องของเรื่องเลยคือวันเกิดพี่บี้แล้วพี่บี้เขาก็สนิทกับเพื่อนโมแล้วเขาจะมีการกินข้าวกันทุกปีอยู่แล้วค่ะก็โมว่างพอดีเขาก็เลยชวนไปด้วยแค่นั้นเลยค่ะ
แล้วหลายคนก็ลุ้นนะครับว่าน่าจะ return หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่านานๆทีได้เห็นโมกับพี่บี้ไปกินข้าวด้วยกัน
อ๋อ เป็นพี่เป็นน้องอะดีแล้วค่ะ
อืม
แล้วคนของเราเข้าใจผิดไหมครับ
คนของเราอะไรเอ่ย
ตอนนี้สถานะเราเป็นไงบ้างหัวใจ
สถานะ
ตอนนี้โสด
เรา
ใช่
<laughs> ใช่ค่ะ
เลิกไปแล้วเหรอ
บอกว่าเป็นห่วงเราเหมือนกันนะ ก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยให้เหมือนเดิม
ใช่ค่ะพี่บี้เขาเป็นคนน่ารักอยู่แล้วแล้วเขาก็ แบบมีเท็กซ์มามีอะไรมาบ้างเวลาที่ถามให้กำลังใจมาตลอดค่ะ
แต่ว่าคนนั้น
หลังจากไปทานข้าวได้คุยกันมากขึ้นไหมครับกับพี่บี้
อืมบ้างค่ะแต่ว่าไม่ได้เยอะมากอะค่ะก็ตามเทศกาลมากกว่า
แต่ตอนนี้คือเขาลุ้นว่าพี่บี้ยัง return ไหมหรือว่า
โมว่าเป็นพี่เป็นน้องกันอย่างนี้ดีแล้วน่ารักน่ารักค่ะ
แสดงว่าตอนนี้คือโสด
โสดค่ะ
โอเคเขาเร่งแล้ว
เออโอเค
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ทำอะไรวะ